ครับกับสวัสดีครับกับไชยศิริ พระเครื่องในคลิปที่ สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิก ที่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ นะครับขอขอบพระคุณมากๆ และฝากเพื่อนๆกด กระดิ่ง ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆในเหมือนคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เพื่อนๆจะได้ ชมได้ทันท่วงที นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะเพื่อนๆสมาชิก จะไม่นานนะครับ ผมจะไม่อาราธนาเอาออกจากกรอบนะครับ เป็นพระ นอกพิมพ์แต่พุทธคุณแบบสุดยอด ผมเชื่อว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมมาเปิดเผย นะครับ ที่ผมครอบครองอยู่ เป็นพระ ที่ผมได้บูชา เอาไว้บูชาอาราธนาขึ้นคอ เดินทางเวลาไปไหนมาไหนติดต่อญาติผู้ใหญ่ นะครับ ในพระสามแม่พิมพ์นี้ ได้เปิดเผยเป็นคลิปแรกของอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมไม่ขอกล่าวเอ่ยชื่อ ของท่านก็แล้วกันแต่เป็นคลิปแรกที่ผมเห็น และดีใจมาก ในพระสามองค์ของท่าน นี่ก็เป็นคลิปที่สองเป็นพระของผมที่ครอบครองอยู่ ใน สยามของเรา นะครับ พระในสามแม่พิมพ์นี้ มีอิงใน หนังสือ สมุดที่เขา ทำ ทำไว้นะครับราคา สามถึงสี่หมื่น บาท มีทุกแม่พิมพ์เลย นะครับ พระ แม่พิมพ์แรก ก็คือรูปผมขอเรียกว่า รูปเหมือน บาทน้ำมนต์ นะครับ แล้วก็แม่พิมพ์ที่สอง เป็นพระ ปฐมเทศนา นะครับ แล้วองค์ที่สามก็เป็นพิมพ์พระ ปรางเทศนา นะครับ ผมต้องเอามาลงเอามาลง เพื่อเพื่อนๆจะได้ไปเจอที่ สนามพระ ที่เซียนเขาบอกว่าไม่มีการเป็นพระนอกพิมพ์อย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับขอให้เก่าได้ ให้เพื่อนๆสมาชิก ชิกเก็บไว้เลย เก็บไว้ มาศึกษาและอาราธนาขึ้นคอเอาไว้บูชา ผมเชื่อว่า หายากจริงๆครับ หายากมาก แต่ท่านได้เจอ ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนั่นแหละครับเป็นบุญของท่าน ผมเชื่อว่าที่ผมติดตามสายพระสมเด็จ จริงๆแล้วเนี่ย คลิปนี้ สามแม่พิมพ์นี้ เป็นแค่เพียงคลิปที่สองเท่านั้น ที่ผมได้เห็น ที่ผมได้ เห็นและครอบครอง นะครับ ผมไม่ ขออาราธนาออกจากกรอบนะครับคลิปนี้จะไม่นาน สวยไหมเพื่อนๆสมาชิก นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นและศึกษาไปด้วยกัน เพื่อนๆไปเจอที่ไหนก็จะได้เก็บ นะครับ เก็บไว้บูชาเก็บไว้รักษา ผมเชื่อว่าพวกเหล่าเซียนทั้งหลายที่เขาไม่เล่นกันเขาบอกว่าเป็นพระนอกพิมพ์ เขาหายากไงล่ะครับหาไม่มีไม่มีหมุนเวียนในตลาดเขาก็เลยตัดออกไป นะครับ เพื่อนๆสมาชิก เล่นพระ ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง แต่อย่าหลอกตัวเองนะครับ เท่านั้นแหละ หลายๆครั้งที่ผมเคยบอกว่า พระ ให้ดูความเก่าเป็นธรรมชาติ ในการสร้างของพระองค์นั้นๆนะครับ คลิปนี้ผมจะได้แสดงให้เห็นเลยว่า ผมจะไม่เอาออกจากกรอบ นะครับจะไม่ราอาราธนาออกจากกรอบ ให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกเห็น แล้วเพื่อนเพื่อนสมาชิกจะได้รู้ว่าเออเก่ายังไง พระท่านเก่ายังไงใหม่ยังไง ให้เพื่อนสังเกตรหัสวิเคราะห์ออกมานะครับ พอพระสามองค์นี้ผมห่วงแหนมากผมจะไม่เอาออกจากกรอบนะครับ แต่ให้เพื่อนๆสมาชิก ได้ชมบารมีไปพร้อมๆกัน นะครับ สวยไหมเพื่อนสมาชิก นะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าผมไม่โกหก เป็นคลิปที่สองแน่นอน ที่เพื่อนสมาชิกจะได้เห็น ในพระแม่พิมพ์แม่พิมพ์สามองค์นี้ นะครับ ได้ชมบารมีครับ บอกอีกครั้งครับว่าแม่พิมพ์แรก เป็นแม่พิมพ์รูปเหมือนบาทน้ำมนต์ แม่พิมพ์ที่สององค์กลางเป็นแม่พิมพ์ปฐมเทศนา นะครับ แม่พิมพ์ที่สามก็คือเป็นแม่พิมพ์ ปรางเทศนา นะครับ ตามสัญญาแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิก นี่แหละครับเป็นพระบูชาผม ที่เก็บไว้นาน เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้เรียนรู้ไปด้วยกัน กลัวเพื่อนๆสมาชิกที่รู้และศรัทธาจะพลาดโอกาส พระแม่พิมพ์พระสมเด็จที่หายากมีอีกเยอะครับ ให้เราเก็บมาไตร่ตรองและศึกษา อยู่กับผมเยอะมากครับมีทุกแม่พิมพ์ก็ว่าได้ พระที่ท่านไม่เคยเห็น นะครับ แต่แม่พิมพ์นี้ สามแม่พิมพ์นี้เห็นมีคลิปอาจารย์ทั้งท่านหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อและเอ่ยนามท่านนะครับ ออกไปแล้วคลิปหนึ่ง ที่มีครอบครองกันมีเห็นเห็นมีอยู่คนเดียวนี้เป็นคลิปที่สอง มีนะครับ มี แต่ผมเข้าใจว่า อีกบางคนและหลายๆคนอ่ะเขาไม่เปิดเผย แต่ผมเชื่อว่าหายากมาก หายากจริงๆครับ นะครับ โอเคแล้วนะครับ เก้า นาที คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ ผมบอกแล้วว่าไม่นาน ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ เผื่อผมมีคลิปดีๆ และคลิปพิเศษ เพื่อนๆสมาชิกจะได้ชมได้ทันท่วงที แล้วเราก็จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับสุดท้ายในคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า บุญรักษาพระคุ้มครอง เอาไว้เจอกัน อี พี ที่ สิบห้า นะครับ เพื่อนๆสมาชิก สวัสดีครับ